สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษา ร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พุทธศิลป์ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็นำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์บวงสรวงเจดีย์นะครับ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตรง เส้นสายต่างๆโดยเฉพาะเส้นซุ้ม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการม้วนเข้าผิวพรรณเป็นผิวหางกระเบนนะครับตามขอบก็มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจน องค์นี้เป็นลักษณะของ พระยุคปลายนะครับ มีพระกันข้างเดียว ด้านหลังประทับตาวัดใหม่อมตรสไว้ ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ ถูกออกจากกรุอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อยแล้วก็ทางวัดได้ประทับตาวัดไว้นะฮะ จึงเรียกว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะมีเว้ามีโค้ง ตามขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่เราต้องพิจารณาดูนะฮะเพราะว่าพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงนะฮะ ดังนั้นถ้าเจอองค์ไหนที่ผิวพรรณเรียบตึงเส้นสายไม่มี ขยุกขยิกนะฮะด้านหลัง เส้นตรงของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดอย่างนี้ต้องวางไว้ก่อนนะฮะต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ถ้าท่านได้ชมคลิปของผมบ่อยๆนะฮะก็จะเข้าใจว่าพระ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นไรบ้างนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามสมบูรณ์เส้นสาย ครบถ้วนนะฮะ ที่กรุหรือคราบกรุก็เกาะติดพองาม มาดูด้านข้างกันครับตรงขอบนะฮะ จะมีรอยปีรอยแยกค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ มีขี้กรุลงไปฝังติดมีปูนงอกขึ้นมาเกาะไว้นะฮะด้านในองค์พระนูนเด่นเห็นชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะภาพขวามือของท่านนะเราจะเห็นพระกันข้างเดียวนะฮะ แล้วก็หน้าอกนูนเด่น เส้นสาย ใหญ่โตนะฮะฐานล่างสุดมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ องค์นี้พระเกศน่าจะทะลุซุ้มนะฮะดูจากภาพตรงนี้นะครับ ด้านหลัง ประทับตาวัดใหม่อมตรสไว้น้ำหมึกเป็นลักษณะสีแดงม่วงนะครับ ตรงไหนที่มี การประทับตาทับขี้กรุก็จะมีสีคล้ำๆแบบนี้นะครับ สีของน้ำหมึก ปัจจุบันก็ถูกประทับตาไว้ประมาณหกสิบกว่าปีแล้วนะฮะดังนั้นสีสันก็เจือจางลงทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จจะมีปูนงอกขึ้นมาตลอดเวลาดังนั้นปูนก็งอกมา ทับเส้นของน้ำหมึกทำให้สีของน้ำหมึกเจือจางลง ด้านหน้านะฮะเส้นสายต่างๆล่ำสันบึกบึน เป็นพระสมเด็จวัดระฆังอย่างชัดเจนนะครับที่บอกว่าเป็นพระยุคปลายก็เนื่องจากมีเส้นบังคับพิมพ์แล้วก็การนั่งเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะฮะ แล้วก็ฐานล่างสุด จะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวแล้วปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย ตรงนี้ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามสมบูรณ์มาก เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังจะสังเกตดูผิวนะผิวเป็นผิวหางกระเบน มีปูนงอกขึ้นมา ชัดเจนนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ภาพนี้เป็นภาพ ด้านบนนะฮะตามขอบ เราจะเห็นขี้กรุฝังติดอยู่ตามรอยแตกนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา สีของน้ำหมึกเป็นสีแดงม่วงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้าเส้นซุ้มด้านซ้ายขององค์พระสังเกตดูผิวของเส้นซุ้มนะฮะ เป็นผิวมะกรูดผิวลูกพระจันทร์ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะฮะภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นด้านล่างสุดนะฮะ ผิวเหมือนหินนะฮะมีความแกร่ง แล้วก็เป็นผิวที่มี สูงมีต่ำ เป็นผิวมะกรูด ผิวมะละ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดด้านขวาน่าจะตัดเฉียงเล็กน้อยตรงกลางฐานมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านซ้ายนะฮะ จะตัดตรงกว่าด้านขวาสังเกตดูขี้กรุนะฮะมีสารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดตรงนี้เป็นลักษณะของกิ่งไม้ใบหญ้า ฐานสิงห์ด้านซ้ายนะฮะ ฐานสิงห์ด้านขวา ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรเชื่อมติดกับศอกนะครับ วงแขนก็เป็นธรรมชาตินะฮะ ที่กุลงไปเกาะจับติดในบริเวณพื้นที่ส่วนต่ำ หน้าอกหรือพระอุระก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน องค์นี้พระศอหรือลำคอก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะ พระเกศ พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเซ็ตตัวชัดเจน พระพักตร์แบบนี้นะฮะก็เป็น เอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเฉพาะองค์นะฮะไม่มีองค์ไหนที่มีลักษณะพระพักตร์ จะเหมือนแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูพระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเริ่มจากพระพักตร์ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนสูงสูงต่ำๆนะครับ หัวไหล่วางสมดุลนะฮะซอกแขนซ้ายจะบางกว่าซอกแขนขวา แขนซ้ายจะทิ้งตรงทิ้งดิ่งกว่าแขนขวา เนื้อบริเวณหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เข่าขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย หัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร สังเกตดูขี้กรุนะฮะมีกิ่งไม้ใบหญ้าขี้ดินขี้ทรายขี้ฝุ่นขี้ผง เศษถ่านนะฮะลงไปเกาะจับติด ขี้กรุของพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะจะล้างออกยากมากนะฮะ ดังนั้นท่านใด มีก็ไม่ควรจะล้างนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้สภาพเดิมๆ จะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พระสมเด็จที่มีลักษณะสภาพเดิมๆนะฮะจะมีธรรมชาติของความเก่า แล้วก็ เนื้อหาจะหนึบนุ่มนะอันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ ถ้าพระที่ถูกล้างพระเลียนแบบ พระใหม่พระปูนปลาสเตอร์พระเรซิน เนื้อหาจะแข็งกระด้างนะฮะทำให้ดูยาก เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซต์กันครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะสังเกตดูผิวนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ที่กุก็ลงไปเกาะจับติดบางๆนะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของน้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุ ก็แสดงว่าพระองค์นี้มีขี้กรุตั้งแต่อยู่ในเจดีย์แล้ว เมื่อออกมาก็ถูกตาวัดปั๊มทับขี้กรุ การพิจารณาศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับ ก็ต้องดูความเก่าให้เป็น ดูธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็นนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงตำหนิต่างๆเอาไว้ทีหลังสุดนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ โดยเฉพาะตรงขอบ เดี๋ยวจะลงไปหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ในบริเวณล่างสุดนะฮะ ซึ่งเป็นมุมที่ไม่ค่อยมีความสำคัญ ลักษณะของขี้กุลงไปเกาะจับติดแบบนี้ เราหยดน้ำยาลงไปน่าจะไหลนะครับ ลองมาเปลี่ยนมุมมาด้านนี้บ้าง ด้านนี้ขี้กุเกาะจับติดน้อยกว่าน่าจะโอเคกว่า ด้านตะกี้นะครับ ตอนนี้กำลังหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะฮะ หยดน้ำยาลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ด บนพื้นผิวนะฮะ ค่อยๆไหลไปเล็กน้อยถ้าเป็นผ้าใหม่ผ้าเรซินผ้าปูนพลาสเตอร์น้ำยาก็จะกระจาย ไปตามพื้นผิวเลยนะฮะ ตรงนี้ถือว่าใช้ได้ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆนะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เมื่อเราพิสูจน์แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะแล้วก็เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูความงดงามของธรรมชาติ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามหลักธรรมชาติวิทยา ที่เราต้องสังเกตก็คือ ผิวต้องเป็นผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ต้องมีสูงมีต่ำมียับมีย่นนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ส่วนที่สูง เช่นเส้นซุ้มหน้าอก เส้นแขน เส้นฐานนะครับ พื้นผิวตรงนี้นะฮะเราก็เห็นลักษณะของปูนงอกเป็นผิวหางกระเบนนะครับ แต่ก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ยังน้อยกว่าเส้นซุ้ม ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นผ้าที่ดูง่ายนะฮะ เนื้อหรือผิวกว่าจะมีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ ก็ต้องใช้ระยะเวลานานมากนะครับ แล้วก็ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเท่านั้น พระสมเด็จที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย แล้วก็ปลอมยากนะฮะ ถ้าท่านใดที่เคยเห็นบ่อยๆ ก็จะเข้าใจ แล้วก็สามารถเสาะหาพระแท้ๆ มาขึ้นคอบูชาได้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุ บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณนะครับ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์ สีตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของมวลสารนะเป็นสีฟ้า แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ ไม่มีขาดไม่มีแหว่งนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ ถูกปลุกเสกสองครั้งนะฮะ ก็คือ ปลุกเสกที่วัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็มาปลุกเสกตอนบรรจุ ในเจดีย์ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ